ไปเลย ไป ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลย ไป
ใช่ ไหนบอกว่าใช้เวลาไม่นานไง นี่ผ่านมาเดือนหนึ่งละทำไมน้องสะใภ้ฉันยังเดินไม่ได้
แต่คุณผู้หญิงก็ดูดีขึ้นแล้วนะคะ ยานี่ก็ได้ผล ป้าขอเวลาอีกนิดนะคะ ป้ามั่นใจค่ะ คุณผู้หญิงต้องดีขึ้นแน่นอน
เสียเวลาภรรยาผมมากกว่า แทนที่จะมีหมอดีๆมารักษา มามัวกินยาสมุนไพรบ้าๆของคุณอ่ะ มันเสียเวลาคนอื่นเข้าใจไหม
ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณก็ควรจ่ายค่ายาให้ป้าฉันหน่อยได้ไหม ถือเป็นค่าสินน้ำใจแกก็ยังดี
อีฟ หนูเป็นเด็ก ไปพูดเรื่องเงินอย่างนั้นได้ยังไง
ป้า ทุกวันนี้ป้าเองก็ลำบาก ค่ายาที่ไปซื้อเขามา ยังไม่จ่ายเขาไม่ใช่หรอ
นั่นมันเรื่องของพวกคุณ รักษาไม่หายเองอ่ะอย่าหวังว่าฉันจะจ่าย
ถ้าอย่างนั้น ยาที่คุณผู้หญิงกินไม่หมด ป้าขอคืนได้ไหมคะ ป้าจะได้เอาไปให้คนอื่นเขาเผื่อเขาได้กิน
ก็แค่ยากระจอกกระจอกอ่ะเดี๋ยวผมมันขึ้น
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ใครที่มันจะมารักษานางนุ่นอ่ะมันต้องผ่านด่านฉัน มันจะหายไม่หายอ่ะอยู่ที่ฉัน ตอนเนี้ย มันยังไม่ถึงเวลา
เฮ้ยหยุด
เห็นแม่นนท์ ทำตัวอย่างกับเป็นโจรอ่ะเชื่อได้ที่ไหนล่ะไอ้พวกหมอยาต้มตุ๋นพวกนี้
พวกเราไม่ใช่นะคะ
นี่ยาพวกมึง ต่อไปอ่ะ อย่ามาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ถ้าผมเห็น อย่าหาว่าผมไม่เตือนไป เข้าบ้านดีกว่าครับพี่ นุ่น คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะหาหมอที่ดีที่สุด ยาที่ดีที่สุดมารักษาคุณ
นนท์จริงๆ
จริงๆแม่หมอคนเมื่อกี้ เขารักษาไม่ดีเลยใช่ไหมนุ่น
ค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวนะ ผมไล่แม่หมอต้มตุ๋นคนนั้นออกไปแล้ว ถ้าคุณอยากกินอะไร หรือว่าไม่สบายตรงไหน บอกพี่เหมยได้เลยนะ
ค่ะ
แต่ ช่วงนี้งานผมยุ่งมาก ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะ
นนท์ไม่ต้องเป็นห่วงนุ่นหรอกมีพี่ดูแลนุ่นอยู่ทั้งคนน่ะ งานน่ะสำคัญกว่า นนท์ไปทำงานเถอะทางเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ใช่ไหมนุ่น
ใช่ค่ะ
งั้นผมไปก่อนนะ
ทำได้ดีมาก
คุณผู้หญิงคะ
แม่หมอ แม่หมอคะ ช่วยรักษาหนูต่อเถอะนะคะ
ก็ไหนว่ายาของป้าไม่ได้ผล แล้วจะให้ป้ารักษาอีกทำไมล่ะคะ
มันไม่ใช่อย่างที่แม่หมอได้ยินมานะคะ จริงๆแล้วยาแม่หมอรักษาหนูได้ค่ะ เพราะตอนนี้ขาหนูก็เริ่มมีแรงขึ้นมาแล้วนะคะ วันนั้นพี่เหมยเขาเข้ามาคุยกับหนู โอ๊ย
อะไรกัน นี่รู้สึกตัวแล้วเหรอ แสดงว่า ยาแม่หมอคนนั้นน่ะ มันได้ผลนะสิ
ใช่ค่ะ หนูว่าใช้เวลาอีกไม่นาน หนูก็จะฝึกเดินได้แล้วค่ะ
ไม่ได้ มันยังไม่ถึงเวลาที่แกต้องเดินได้ ช่วงเนี้ยงานนนท์เขายุ่งจะตายถ้าแกมาฝึกเดินได้ตอนเนี้ยนนท์เขาจะมีกระจิตกระใจทำงานได้ไง รออีกหน่อยนะรอให้มันถึงเวลาก่อน ฉันว่าตอนเนี้ยมันก็น่าจะถึงเวลาให้แม่หมอคนนั้นนะหยุดการรักษาละ
พี่เหมยคะ ให้แม่หมอรักษาหนูต่อเถอะ หนูจะไม่บอกอะไรนนท์ทั้งนั้น หนูจะฝึกเดินเอง และหนูจะไม่ให้รบกวนเวลานนท์เลยค่ะ
ก็ฉันบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง ถ้าแกหายอ่ะแกก็จะตามนนท์ไปทุกที่ แล้วแบบเนี้ยมันก็กระทบงานนนท์เหมือนกันนั่นแหละ นนท์ ถ้าแกไม่ทำตัวดีๆอ่ะแกก็จะทำทุกอย่างพังเอง ถ้าถึงตอนนั้นอ่ะ แกก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน
แม่หมอเห็นใจหนูเถอะนะคะ สงสารหนูเถอะค่ะ หนูปกป้องและดูแลตัวเองไม่ได้เลย อีกอย่าง สามีหนูก็ออกไปทำงานทุกวันเลยค่ะ
แล้วทำไมคุณผู้หญิงไม่บอกสามีล่ะคะ
หนูไม่อยากให้เขาเป็นกังวลค่ะ
แล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะหาย
นี่ไงคะ หนูอยากให้แม่หมอช่วยหนู ต่อให้สามีหนูพาใครมารักษา ก็ต้องยุติทั้งหมดเลยค่ะ พี่สาวเขาไม่อยากให้หนูหาย และไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายรักษาหนูค่ะ แต่หนูมีเงินเก็บอยู่บ้างนะคะ ถ้าหนูหายแล้ว หนูจะรีบเอามาตอบแทนแม่หมอเลยค่ะ
โธ่คุณผู้หญิง ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย ป้าเป็นหมอ ป้ามีอุดมการณ์ของความเป็นหมอ แล้วป้าก็อยากจะพิสูจน์ว่ายาของป้าดีจริง รักษาคุณผู้หญิงให้เดินได้จริง งั้นป้าจะให้อีฟมาส่งยาให้คุณผู้หญิงนะคะ
ขอบคุณนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาออกไปทำธุระแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาน่าจะกลับมาแล้ว แม่หมอรีบกลับเถอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเก็บยานี้ไว้ทานนะคะ แล้ววันต่อไปอ่ะป้าจะให้อีฟมาส่งยาให้คุณผู้หญิงอีกค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ป้าไปก่อนนะคะ
คุณผู้หญิงนี่ยานะคะ ขอบคุณนะ ไปก่อน นี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีหนูเข้าผิดบ้านค่ะ
นี่ยานะคะ คุณผู้หญิงทานยาให้ตรงเวลานะคะ ขอบคุณนะ รีบไป รีบไปเถอะ
เชิญครับคุณหมอ นุ่น นี่หมอคนใหม่ เขาเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ
นนท์ นี่นนท์ได้หมอคนใหม่มาแล้วเหรอ ดีจังเลย ที่ผ่านมาเราได้แต่หมอต้มตุ๋นมาหลอกเอาเงินน้องชายฉันแถมยังเอายาอะไรไม่รู้ให้นุ่นกินอีก ใช่ไหมนุ่น
ใช่ครับ ทุกครั้งผมจะตั้งรางวัล ถ้ามีใครรักษาภรรยาผมได้ ผมจะจ่ายเขาอย่างหนัก แต่ ก็ไม่มีหมอคนไหนรักษาได้เลย
ขออนุญาตนะครับ คุณนนท์ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมครับ ว่าใครรักษาคุณนนท์ได้อะจะให้รางวัลพิเศษ
ผมคำไหนคำนั้นครับ
นี่เธอ
นุ่น คุณเดินได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเดินได้แล้วและหายเป็นปกติดีแล้ว และหนูคิดว่า มันถึงเวลาแล้วที่ความจริงมันควรกระจ่าง
จริงๆ เท่าที่ผมประเมินขาคุณนุ่นเมื่อกี้ ผมก็พอจะเดาอะไรบางอย่างออกนะครับ ว่าปัญหา ไม่ได้อยู่ที่ขาคุณนุ่น ผมถึงได้ถามคุณนนท์ไงครับ ว่าคุณนนท์จะจ่ายจริงๆไหม
นี่มาอะไรกัน
หนูต้องขอโทษคุณหมอด้วยนะคะ และหนูจะถือโอกาสนี้ให้คุณหมอเป็นพยาน ว่าหนูรักษาหายโดยหมอคนก่อนค่ะ
แม่หมอ
อะไรนะ นี่เขาไม่ได้รักษาเธอนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงคะ ก็พี่กีดขวางเขาไม่ให้มารักษาหนู แต่หนูโชคดีและเจอคนดี เขาแอบมารักษาให้หนู จนตอนนี้หนูหายดีเป็นปกติแล้ว
ไม่จริง ไม่จริงอะ
พี่เหมย พี่ไม่ต้องกลัว หนูไม่อะไรกับพี่ทั้งนั้น หนูเหนื่อย หนูเหนื่อยกับบ้านหลังนี้แล้ว นนท์ ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยให้ฉันไปเป็นอิสระ ฉันพอแล้ว
พี่เหมย ทำไมทุกอย่างไม่เป็นแบบที่พี่พูดให้ผมเลย
นนท์ ที่พี่ทำทุกอย่างอ่ะก็เพื่อนนนท์นะ
พี่ ทำเพื่อผมเหรอ พี่ทำเพื่อ เงิน ทำเพื่อชื่อเสียง ทำเพื่อตัวเองมากกว่า พี่ไม่สงสารผมเหรอ ผมต้องตกเป็นคนชั่ว ทำกับแม่หมอแบบนั้นอะ
นนท์
คุณนนท์ครับ เมื่อไม่มีคนป่วยแล้ว ผมขอตัวนะครับ แต่ว่าบรรยากาศในการพักฟื้นของคนไข้ก็สำคัญนะครับ
พี่ ผมคิดได้แล้ว เราอย่าคิดแทนกันอีกเลย ผมเหนื่อยมากแล้ว ผมกับนุ่นจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน ไม่เอาอะไรของพี่ไปทั้งนั้น
นนท์ นนท์ นนท์กลับมาก่อน ทำไมอ่ะ ฉันทำทุกอย่างเพื่อเขาอะ แต่ทำไมตอนจบฉันต้องไม่เหลืออะไรด้วย
คุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะแม่หมอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิง เดินได้แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูหายดีแล้วค่ะ
แม่หมอครับ ผมขอโทษแม่หมอนะครับ ที่ทำกับแม่หมอแบบนั้น
ไม่เป็นไรค่ะ ป้าทราบทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ ป้าดีใจที่คุณผู้หญิงเดินได้ ทุกอย่าง กระจ่างสักทีนะคะ
วันนี้หนูและสามีมาเยี่ยมแม่หมอนะคะ
ไม่เห็นต้องลำบากเลยค่ะคุณผู้หญิง
รับไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิง
แม่หมอครับ ผมขอให้แม่หมอรับไว้นะครับ จริงๆมันไม่อาจที่จะตอบแทนกับสิ่งที่แม่หมอได้ทำไว้เลยครับ แต่ พวกเรา จะได้สบายใจขึ้นครับ แม่หมอรับไว้นะครับ